สวัสดีครับนะ สวัสดีทุกคน มันไม่มีอะไรจะพูดครับพี่น้อง FC นะ มึงไปดูน้องนอกไส้มึงสิ อีเวรนั่นน่ะนะ ไปดูก่อน ตอนนี้เป็นยังไงล่ะ เศร้าไหมล่ะครับ ตอนนี้ กรรมเวรไหมล่ะ <coughs> เศร้าไหมล่ะ น้องเขาเก่งมาก เขาตั้งใจเรียนไง เขาไม่ได้ไปเล่นกินเหล้าสำมะเลเทเมา กูก็ว่าดีอยู่นะ เขาเลี้ยงลูกได้ดีอยู่ เขาเลี้ยงลูก เขาสอนลูกได้ดีอยู่ กูว่านะ นะครับนะ เขาสอนให้ เขาพูดกับลูกเขาครับผม ครับผมตลอดนะ พ่อพระเอกตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยนะ อันนี้ไม่ได้ชมพ่อพระเอกนะ ไม่ได้อวยด้วยซ้ำ ตั้งแต่ไปก็ไปกับพ่อเขาหนุน ไปขายปิ้งกงปิ้งไก่หนุน เขาพูดกับลูกเขาครับผม ครับผมตลอด ว่ายังไงครับ ลูกครับ เขาพูดเพราะนะกับลูกเขาน่ะนะ พี่น้อง FC นะ ไม่เหมือนผมนะ <coughs> นะครับนะ มันก็เป็นเรื่องที่ดีใจของเขาแหละเนาะ เขาผ่านจุดนี้มาได้ไง นะ มันเห็นแล้วมันภูมิใจไงครับ เห็นไหมล่ะ มันรู้สึกว่าเอาน้ำตามันจะไหลไง เราผ่านจุดนี้มาได้ยังไงวะ ลูกเราโตขนาดนี้เลยเหรอ เห็นลูกเรามีความสุข เห็นลูกเราอยู่กับเพื่อนๆ เห็นลูกเราได้รับช่อดอกไม้ เห็นลูกเราจบการศึกษา เห็นไหม มันดีไหมครับพี่น้อง FC แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรแล้วมายุ่งมาโยงกับกระดงคดีอีกทีนี้ มันไม่ดีหรือยังไง เพราะคำพูดมึงนั่นแหละว่ามันไม่ดี เพราะหัวปอดมึงไง นะ หัวปอดมึงไง <coughs> ไม่ใช่น้องมึงเดินหาผัวให้ลูกนั่นนะ แทนที่จะ โอ้ย บอกว่า เรียนนะลูกนะ เออ เรียนจบมีการศึกษา นะ เป็นเจ้าเป็นนาย เออ ผัวน่ะเตะเอากูเฮ็ดก็ได้ ได้เป็นเจ้าเป็นนาย บ่ได้เว้าจักเม็ดเลย บัดนี้บ่เว้าเรื่องผัวให้ลูกแล้วบัดนี้
ฐานะต้องเท่าเทียมกันนะคะ
บัดนี้
ฐานะต้องเท่าเทียมกันค่ะ บ้านเพิงพักนะ ยังกับศาลาคนงานคนก่อสร้างนี่ไม่ได้นะ
อ๋อ นมัสการครับ เอานะครับ เจริญพรนะ เอา ท่านเจริญ เย็นมั่นนะครับเนาะ สวัสดีครับนะ เออ นะ เห็นไหมล่ะ ไปหาผัวให้แล้วบัดนี้ บ่ได้ว่าได้อัน เป็นเรื่องของอนาคตอะ สิฮักกันแพงกันก็ได้นะ สิฮักกันแพงกันน่ะนะ บ่ได้ว่าเอาแต่เรื่องความรวยไง เอาแต่เรื่องความรวย เอาให้ฮักกันแพงกันนะ อยู่นำกันได้ บ่ฆ่าบ่ตีกันนั่นน่ะ บ่ได้เว้าจักเม็ดเลย เอาแต่เรื่องความรวยพุ้นน่ะ อยากหาผัวให้ลูกพุ้น อันอย่าฟ้าวเด้อลูกเอ้ย ผัวอย่าไปคิด อย่าไปฟ้าว ไม่ <laughs> ไม่ครับพี่น้อง FC บ่เลยนะ <coughs> ไม่เลย แทนที่จะให้เด็กนู้นเรียนขึ้นไปสูงๆ นู่น ตั้งใจเรียนลูกเอ้ย มันจบ ตั้งใจเรียนให้เป็นเจ้าเป็นนาย อย่ามาทุกข์คือแม่ คือพ่อเด้อ เออ นี่ไง ใช่ไหมล่ะ <coughs> เขาก็เรียนหนังสือเก่ง พี่น้อง FC ยิ่งเขาจะไปเรียนที่มหาลัยบาดนี้นะ ที่กรุงเทพฯ บาดนี้
ที่ใกล้ๆ ทำไมมันไม่เรียน
บัดนี้ อ้าว นะ เออ <coughs> ก็เขาอยากไปเรียนที่นู่นไง ปลูกเฮือนตามใจผู้อยู่ ปลูกอู่ตามใจผู้นอน อ้าว เขาอยากเรียนบัดนี้ พ่อแม่บ่ได้ไปเรียนนำบัดนี้ ลูกอยากเรียนบัดนี้ ก็เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ก็ตามใจผู้เรียนตะวะเนาะ ก็ใจเขามักทางนั้นบัดนี้ สิไปบังคับเขามันบ่ได้บ่ มันไม่ได้ครับพี่น้อง FC นะ เลี้ยงได้แต่ตัวแหละ หัวใจมันเลี้ยงบ่ได้ครับพี่น้อง FC เขาอยากเป็นหยังก็แล้วแต่เขา ความคิดความฝันของเขา แต่ละคนไม่เหมือนกันนั่นน่ะ แต่เป็นครูคือกันหมดมันก็บ่แม่นแหล้วเนาะ เป็นหมอคือกันหมดก็บ่แม่นแหล้วนะ ซั้นก็บ่มีคนจน ซั้นก็บ่มีคนรวย ซั้นบ่มีสาขานั่นสาขานี่ โอ้ย อีห่ามึงนะ <coughs> ใช่ไหมล่ะ พูดถูกต้องไหมล่ะ แต่ก็เฮ็ดสาขานั่นสาขานี่ออกมาแล้วเนาะ แต่ก็เป็นครูเป็นหมอคือกันหมดนั่นแหละ เออ มันก็ความรักของเขาเลือกที่จะเรียน ใช่ไหมล่ะ เขาชอบ เป็นความชอบส่วนตัวของเขา จะไปห้ามใจเขาได้ไหม ไม่ได้ เลี้ยงได้แต่ตัว หัวใจมันเลี้ยงไม่ได้ จริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ เออ มันก็เป็นแบบนี้ไง เราเลี้ยงได้แต่ตัวแหละ หัวใจเราเลี้ยงไม่ได้หรอก อันนี้ผมไม่ห้ามเลย ที่จะเลือกจะเรียนอะไร เอาเรียน ขอให้ตั้งใจเรียน ถ้าบ่เรียนแล้วก็อย่า เขาเว้าแค่นี้ได้ ให้กูหมดเงิน จะไปหลิ้นเลอะๆ ลาๆ หีบยา อย่าไปเรียน บอกเลย แล้วก็ไม่มีโอกาสหลายครั้งสำหรับผมนะ กูมีโอกาสให้แค่ครั้งเดียว ถ้าไม่ตั้งใจเรียนก็จบ อย่าออกมา เท่านั้นล่ะ ถ้าตั้งใจเรียน กูสนับสนุน มึงสิเรียนส่ำใดนะ ถ้ายังมีลมหายใจนะครับนะ ถ้าไม่เรียน อย่า จบ หีบยาหีบออก อย่าให้กูหมดเงินหลาย กูเมื่อยหาเงิน <coughs> ผมพูดแบบนี้นะ ผมบ่มีโอกาสหลายเทื่อ ถ้ามึงดีๆ ก็ดี บ่อยากเรียนนะก็อย่าออก เท่านั้นตั๊ว แม่นบ่ ใช่ไหม เออ มันจะบ่เว้าถืกจั่งใดเนาะ มึงปัญญาอ่อนไง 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 เราแค่อะไรครับ ประคับประคองบอกสอนแค่นั้นเองอย่าให้เขาออกนอกลู่นอกทางนะ เด็กสองคนนี้เขาไม่ได้มีพฤติกรรมที่จะนั่นนั่นนี่นี่นะ ลูกของพ่อแม่แม่นางเอกเนี่ยนะ แล้วก็รู้ว่าเขาสอนลูกได้ดีอยู่นะพ่อพระเอกสอนดีอยู่นะพ่อพระเอกนี่พูดกับลูกครับผมครับผมตลอดนะครับ ตั้งแต่เขานู่นเขาขายของขายปิ้งกงปิ้งไก่ไปกับพ่อเขานั่นนะไปขายของนะครับกูยังคิดจำภาพนั้นได้อยู่นะ เขาพูดกับลูกเขาเขาไม่ได้เขาใช้คำสุภาพนะ เขาใช้คำสุภาพนะพี่น้อง FC นะ คุยกับลูกเขา นะ ตัวน้องนี่เป็นพี่เจ้าคุณ ไม่กี่ปีเนาะไม่กี่ปี พี่เนี่ยเขาก็จะนั่งอยู่บนรถเขาจะนั่งอยู่บนรถพี่เขานะ เขาจะนั่งอยู่บนรถ ตัวน้องนี่ชอบนั่นอยู่พี่น้อง FC ร่าเริงชอบคุยชอบนั่นชอบนี่อยู่นะครับ ก็นี่แหละแล้วก็ดีใจกับเขาดีใจกับเขาอย่าไปอิจฉาริษยาเขาเลยนะ อย่าไปเอาเด็กมาเล่นอย่าเอาเด็กมาเล่น นะ ให้เขามีจุดยืนบ้างเถอะนะ ให้เขามีจุดยืนบ้างเถอะนะเขาจะถ่ายทำลูกเขาแต่มึงจะตายทีนี้ แต่มึงจะตายไง อยู่ไม่เป็น <laughs> อยู่ไม่เป็น เห็นเขายิ้มเขาร่าเริงอยู่กับเพื่อน นะใช่ไหมล่ะวันที่เขาจบการศึกษา แต่งตัวไปรับใบปริญญาเป็นนักศึกษาดีๆ เหนื่อยจะหนักเท่าไรอยากกู้เขายืมใครพอทุ่มเทเต็มที่ แต่พอมันจบป.4 เลยต้องมาขับแท็กซี่ส่งให้เจ้าเรียน <laughs> พอเป็นนายร้อยก็ร้อยละ10สลึง เพื่อลูกพอจึงดิ้นรนขนควาย <laughs> รถติดดังตั้งเม รายได้มันหดหายจากกูเขาละทำไม <laughs> ไม่อยากให้ลูกต้องเป็นควายในร้อยละ10สลึงอ้าวเขายังพูด